สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับผม มาพบพ้อกันตอนแลงๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ แอดมีแนวทาง ตัวเลข ของ พ่อสนครับมาฝากมาตอนครับผม ถ้า FC ท่านใดติดตามแอดมาเนาะ น่าจะยังจำได้อยู่ครับว่า พ่อสน FC มาเลเซียครับ เพิ่นเป็นคนที่ฝันแม่นมากๆครับผม พ่อสน FC จากมาเลเซียครับ หลังจากที่ มีงวดหนึ่งที่เราฝัน ครั้งแรกที่แอดนำเสนอครับที่เราฝันเกี่ยวกับน้องภูมิครับ นะครับน้องภูมิ มาเขียนเลขให้ครับ แล้วก็มาบอก ในส่วนตัวเลขครับ ตัวเลข ที่เขียนให้บ่ออกครับแต่ว่าไปออกตัวเลขที่สนทนากัน นะครับส่วนงวดต่อมาครับผม งวดต่อมา อ๋อ งวดนั่นครับตัวเลขที่ออกก็คือ05ครับ ที่ผสมสนทนากับน้องภูมิครับ เขียนเลขให้19แต่19บ่ออกครับไปออกสนทนากันที่บอกว่า ครึ่งวัน เมืองสวรรค์เท่ากับ50ปีโลกมนุษย์ครับเลขออก05งวดที่พันงวดต่อมาหลังจากนั้นครับผม พ่อสนฝันเกี่ยว วัด พระอาจารย์ธุดงค์012ครับ แอดก็ได้ทำคลิปนำลงเสนอครับผม แล้วเพิ่นบอกว่า บู๊ ผมมั่นใจ บ่แม่นร้อยล้าน%ครับ ว่าตัวเลขของพระอาจารย์ธุดงค์012จะถูกทั้งบนทั้งล่างครับ กระถูกอีหลีครับผม94กับ14ครับ นั่นเป็นงวด ล่าสุดครับที่ พ่อสน เพิ่นแบ่งปันแนวทางความฝันของเพิ่นมาครับ แล้วกับงวดนี้ครับวันที่1กันยายน2565ครับ อ๋อ งวดที่ผ่านมานี่พ่อสนเพิ่นบ่ฝัน นะครับก็เลยบ่มีแนวทางก็เลยบ่มีมาเล่าสู่ฟังครับผมแต่ว่า งวดนี้ครับพ่อสนเพิ่นฝันครับ บอกว่าฝันดีในรอบ30ปีว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลย เล่าสู่ฟัง ว่าฝัน ความฝันของเพิ่นเนี่ยฝันเกี่ยวข้องกับแม่ครู เนาะแล้วเป็นการฝัน3คืน ติดครับ ฝัน3คืนติดต่อเนื่องเลยครับผม เดี๋ยวเพิ่นพิมพ์ข้อความ มาบอกครับเล่าความฝันเนาะเดี๋ยวแอดสิอ่านสู่ฟังนะ อันนี้คือพ่อสนเพิ่นพิมพ์มาบอกเลยเนาะ เพิ่นบอกว่า งวดนี้ ผมฝันดีในรอบ30 ปีเลยครับ ผมกล้าท้าทุกๆสำนักเลยว่า ตัวเลขงวดวันที่1 กันยายน 2565 ที่จะถึงนี้ สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับแม่ครูในนี้คือแม่ครูปูดำครับผม สู้ตัวเลขแม่ครูไม่ได้แน่นอนครับ ตัวเลขของแม่ครูงวดนี้3ตัวบนและ2ตัวล่างแตกแน่นอน ผมมั่นใจเกิน 100% ครับผม เพราะผมฝันว่าบ้านแม่ครูจัดงานทำบุญนะครับ มีผู้คนมากมายมาร่วมงานพิเศษไปกว่านั้น มีผู้ชายคนหนึ่งนำช้างเผือกมามอบให้จำนวน9ตัวครับ แม่ครูก็รับเอาช้าง9ตัวด้วยความดีอกดีใจครับในฝันผมถามผู้คนที่ร่วมงานเขาบอกผมว่าแม่ครูโชคดีถูกรางวัลใหญ่ครับ ต่อจากนั้นผมก็ตื่นจากฝันครับ ครับนี่เป็นความฝันที่พ่อสนเล่าสู่ฟังครับ ฝัน3คืนติดครับผม แล้วกะมีคืนหนึ่งแม่ครูได้ช้างเผือก9ตัวนะครับ3คืนติดนี่คือลักษณะที่เกี่ยวพันกับแม่ครูครับฝันเรื่องเดิมซ้ำๆคือบ้านแม่ครูเป็นการเป็นงานจัดงานทำบุญนะครับแล้วกะคืนหนึ่งเนี่ยมีคนเอาช้างมาช้างเผือก9ตัวมามอบให้แม่ครูครับแล้วแม่ครูก็ได้รับไว้ครับ แต่ว่าในส่วนของตัวเลขที่พ่อสนตีเนี่ยครับพ่อสนตีความฝันจากตัวเลขก็คือ59ครับพ่อสนตีเลขความฝันออกมา59เพิ่นว่าช้าง9ตัวก็เป็น9ส่วนผู้ชายที่นำช้างมาให้ตีเป็น5ครับผมครับกับพ่อสนตีเป็น59เนาะแต่ว่าพ่อสนเพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจมากๆว่าตัวเลขที่จะออกเนี่ยครับเป็นเลขที่อยู่กับแม่ครูครับ ก็คือเลขปู่ดำเนาะ ซึ่ง แม่ครูครับกับปล่อยแนวทางออกมาแล้วเด้ ปล่อยออกมาได้แอดลงคลิปไปเมื่อวานนี้ นะครับแต่ว่า แม่ครูเพิ่นก็ลงไปได้2มื้อแล้วล่ะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ดำงวดนี้ครับผมแอดจำเลขหลัก4ตัวบ่ได้ แต่ว่าจำเลขกอดข้อได้ครับผมเลขกอดข้อเนี่ยจะมี4ตัวครับ เลขหลักข้างบน4ตัวเนี่ยจำบ่ได้ มี5กับ7อีก2ตัวจำบ่ได้ครับผมแต่ว่า เลขกอดข้อ4ตัวเนี่ย จะมี7อยู่ข้างบน7สวยที่สุดอยู่ข้างบนครับ3ตัวที่อยู่ข้างล่างครับก็มี5 6แล้วก็1นะครับเพิ่นวงกลมให้7 6 1ครับวงกลมไปที่7 6 1ซึ่งเป็นเลขกอดข้อนั่นแหละ นะครับนี่คือเลขแม่ครูแต่ว่า วันพฤหัสที่จะถึงนี้ครับผมแม่ครูเพิ่นจะทำพิธีครับ เดี๋ยวจะทำพิธี บวงสรวงในส่วน ครับ วันพฤหัสนี้เนาะทำพิธีบวงสรวงกสิได้ในส่วนของเลขจับคู่แล้วก็ เลขตัด นะครับเลขตัดของแม่ครูครับงวดที่ผ่านมาแม่ครูตัด6นะครับ ตัด6ทิ้งเอาไปถ่วงน้ำคือเลข6ครับ แล้วก็งวดนี้ครับ เลขตัด รอวันพฤหัส ถึงจะได้ นะครับ แล้ว ส่วน ในส่วนของตัวเลขจับคู่เนี่ย งวดล่าสุดที่ผ่านมาครับ จับคู่ให้เลขจับคู่นี้บ่เข่าเนาะแต่ว่าไปเข่าตรงเลขกอดข้อ ในส่วนเลขแม่ครูนะครับเด้อ เพราะฉะนั้น ให้ ไปพิจารณาดีๆนะครับ FC ท่านไหน ที่ ยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปในส่วน ของแม่ครูครับ ก็สามารถไปเบิ่งย้อนได้ครับ แอดลงไว้ให้แล้วเมื่อวานนี้ครับ ย้อนกลับไปเบิ่งว่าเลขแม่ครูณปัจจุบันเนี่ยมีตัวใดแน่ นะครับหรือ ถ้าบ่อยากย้อนไปเบิ่งก็รอวันพฤหัสครับเพราะว่าวันบวงสรวงเนี่ยแอดกับทีมงานทั้งหมดเนี่ยครับก็สิเดินทางไปกัน ไปร่วมงานบวงสรวงของแม่ครูครับ ในวันพฤหัสครับ แม่ครูเพิ่น ได้รูปปู รูปปู่ดำเนาะรูปปู่องค์ดำนะครับ เพิ่งจะไปรับมาหนึ่งรูปครับ แล้วก็เดี๋ยวมื้อวันพฤหัสตั้งแต่เช้าๆ เลยก็จะไปรับมาอีกนะครับ ก็ไปจะรับมาอีกหนึ่งรูปนะครับ แล้วเพิ่นก็มีการจัดทำพิธีต้อนรับ อันนี้คือปู่เพิ่นก็ว่าเนาะ ตามที่แม่ครูเล่าสู่ฟังครับ เทิงพระอาจารย์เพิ่นก็ว่า พระอาจารย์ที่แม่ครูไปเจอปู่ดำเป็นผู้พาไป เป็นพระอาจารย์อีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นอาจารย์อีกองค์หนึ่ง รายละเอียดอาจสิบ่ชัดเจนปานใดครับผม เพราะว่าแม่ครูเพิ่นเล่าให้ฟังคร่าวๆ ครับผม ซึ่งปู่ดำเพิ่นสั่งแม่ครูไว้ว่า ถ้าถึงเวลาแล้วก็สิได้เจอกัน ปู่ก็สิพาไป ซึ่งสองคน เทิงพระอาจารย์กับแม่ครูเนี่ย ก็สิมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนำกัน ประมาณนั้นครับ ที่แอดฟังคร่าวๆ จากที่แม่ครูเล่าสู่ฟังเด้อนะครับ เอ้า อิหยังล่ะ เสียงออดๆ หนูบ่ <laughs> เอานะครับ นี่ก็คือ สรุปในส่วนคลิปนี้ครับ ความฝันพ่อสนครับ พ่อสนฝันเกี่ยวกับแม่ครูจัดงานทำบุญครับ ฝันสามคืนติดครับ แล้วล่าสุดเมื่อกี้นี่ ก่อนที่จะอัดคลิปเนี่ย แอดโทรสอบถามเพิ่มเติม ปรากฏว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอีกครับ เพราะฉะนั้นสี่คืนติดครับ ฝันถึงแม่ครูสี่คืนติด เพราะฉะนั้นพ่อสนมั่นใจมากๆ วันนี้ว่า ตัวเลขของแม่ครูปู่ดำครับ ออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ แต่จะเป็นตัวใดเนี่ย เพิ่นก็ยังบอกบ่ได้คือกันนะครับ ส่วนตีความฝันพ่อสนตีให้ 59 ครับ ช้างเก้าตัว ผู้ชายนำช้างมา ผู้ชายตีเป็น 5 เป็น 59 นะครับ นี่ในส่วนของพ่อสน เอา เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ แอดฝากไว้ส่ำนี้ครับผม เดี๋ยวถ้าจังไหนมีความคืบหน้าในส่วนเลขทางไหน บ่ว่าจะเป็นอาจารย์ไข่หรือว่าพระธุดงค์ 012 นะครับ หรือว่าความฝันแม่ครูครับ แอดก็จะรีบนำมาเสนอนะครับ นำมาเล่าสู่เอฟซีฟังครับผม จะได้ทันเหตุการณ์เนาะครับ เอา คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปครับผม ขอบคุณครับ